ผิดแผนผิดแผนอย่างแรงเลย <laughs> ถ้าข้าวมันล้มไปหน้าเดียวกัน แปลงนี้ก็เกี่ยวประมาณ2 วันเองนะ เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเกี่ยวข้าวอีกนะคะ นี่คือข้าวที่เรากำลังเกี่ยววันนี้นะคะ มาเจอข้าวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าจะได้กินหมูเห็นไหมคะ เจอข้าวห่างๆคิดว่าจะเกี่ยวเร็ว เป้าหมายคิดว่าจะเสร็จภายใน2 วันนะคะ ผิดแผนหมดเลยค่ะ เจอข้าวห่างๆแบบนี้นะคะ เจอปัญหาทันทีเลยค่ะ ปรากฏว่าข้าวล้มนะคะ พันกันนะคะ สานกัน โอ้เหมือนรังนกกระซุมเลยค่ะ เนี่ยค่ะทำให้การเกี่ยวช้าลงไปเลยนะคะ เพราะว่าข้าวเขาไม่ได้หันไปลายเดียวกันนะคะ เราก็คิดวางแผนไว้อย่างนี้ว่าแปลงนี้2 วันเสร็จ <laughs> ปรากฏว่าผิดแผนไปหมดเลยค่ะ2 วันก็ไม่เสร็จ เนี่ยค่ะ ข้าวมันห่างมากเลยนะคะ แต่เนี่ยดูรวงเขาสิคะ เนี่ยล้มสานกันอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้พอเวลาเราเกี่ยวเราก็เกาะได้ทีละรวงนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ กว่าจะเกี่ยวได้แต่ละกำนะคะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนี่ค่ะ นี่มืดมาอีกแล้ว ฝนตกก็ต้องหยุดเกี่ยวนะคะทำให้การเกี่ยวข้าวของเราไม่ตรงตามเป้าหมายเลยนะคะ ความลำบากของชาวไร่ชาวนานะคะ กว่าจะได้ข้าวมากินแต่ละเม็ดนะคะ แต่ถ้าเราทำสำเร็จมันก็เป็นความสุขนะคะ ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยค่ะ ของชาวนาเนาะ แต่ข้าวแปลงนี้ก็เกี่ยวเสร็จก็จะไปขายเป็นข้าวไก่เลยนะคะทำไมถึงเอาไปขายเป็นข้าวไก่ เดี๋ยวเราจะให้ดูเม็ดข้าวนะคะ นี่ค่ะ ดูเม็ดข้าวนะคะ เม็ดข้าวไม่ใช่พันธุ์แท้นะคะ เม็ดข้าวเป็นข้าวนกนะคะ เนี่ยแต่ละเม็ดดูสิคะ เป็นข้าวที่แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เนื่องจากฤทธิ์ของพายุหมาอ้อนนะคะ มาทำลายของเรานะคะ ดูสิคะ ข้าวที่เรามาถ่ายตอนนั้นที่ตอนช่วงที่หว่านใหม่ๆ แปลงนี้จะงามมาก ปรากฏว่าพายุหมาอ้อนพัดพาน้ำมา ข้าวเราตายนะคะ เหลืออยู่นิดหน่อย ที่เหลือนี่ก็คือแตกหน่อขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์เดิมนะคะ เป็นข้าวนกข้าวหนูข้าวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เม็ดแดงๆนะคะ เม็ดแดงๆ คั้นจะไม่เกี่ยวเอาก็สงสารเนาะ ก็มองเห็นรวงอยู่ ก็เลยจะเกี่ยวเอาไปขายให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีเพื่อนๆติดต่อมานะคะ ว่าถ้าเกี่ยวเสร็จก็ให้เอาข้าวไปส่งเขาได้เลยนะคะ ให้โทรบอกเขา เนี่ยค่ะ ตรงนี้เวิ้งนี้ก็คือข้าวตายหมดนะคะ เนี่ย ตายเรียบเลยค่ะ อันนั้นตรงนั้นคือบ่อพักน้ำที่เราขุดไปนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ผิดแผนผิดแผนอย่างแรงเลย <laughs> ถ้าข้าวมันล้มไปหน้าเดียวกัน แปลงนี้ก็เกี่ยวประมาณ2 วันเองนะคะ ข้าวยิ่งบางยิ่งทำให้เวลาในการเกี่ยวช้า ถ้าข้าวหนาเราจะชอบเกี่ยวข้าวหนามากกว่า จะเกี่ยวได้เร็วกว่า ถ้าอย่างเงี้ยเกี่ยวยากมาก เกาะได้ทีละรวงละรวงละรวง โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ชาวนากสิกรไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ